สวัสดีครับพี่ชัยนะครับผมมาจากคณะเทคนิคการแพทย์นะครับวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ห้าสิบ Facts นะครับผมของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลให้กับน้องๆฟังนั่นเองครับข้อแรกเลยนะครับผมคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมมีสาขาด้วยกันทั้งหมดสองสาขาด้วยกันครับสาขาแรกนะครับก็คือสาขาเทคนิคการแพทย์ครับและสาขาที่สองก็คือสาขารังสีเทคนิคครับผมแล้วก็ตัวย่อโดยทั่วไปนะครับผมเราก็จะมีตัวย่อของคณะเรานั่นก็คือ MUMT นั่นเองครับโดยส่วนใหญ่นะครับผมเด็กมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมเราก็จะเรียกชื่อตัวย่อเนี่ยมาเป็นหลักครับซึ่งตัวย่อของแต่ละสาขาก็มีเช่นกันนะครับผมถ้าเกิดเป็นเทคนิคการแพทย์เนี่ยตัวย่อก็คือ เอ็ม ที ครับแต่ถ้าเกิดเป็นรังสีเทคนิคเนี่ยตัวย่อก็คือ อาร์ ที ครับผมซึ่งพวกพี่ๆนะครับผมเราก็จะเรียกตัวย่อแทนกันนะครับไม่เรียกชื่อเต็มกันครับผมทั้งสองสาขานะครับผมเรียนสี่ปีเหมือนกันครับสำหรับสาขาเทคนิคการแพทย์นะครับเราจะเรียนอยู่ที่ศาลายาเนี่ยทั้งหมดสี่ปีด้วยกันครับผมพี่ๆรังสีเทคนิคเนี่ยก็จะเริ่มเรียนวิชาชีพนะครับผมตั้งแต่ปีสองขึ้นไปเลยครับทางฝั่งของพี่ๆรังสีนะครับผมเขาก็จะเรียนทั้งสองที่นะครับเมื่อเขาขึ้นปีสามมาเนาะมีการเรียนที่ศาลายานะครับผมแล้วก็มีการเรียนที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็เริ่มมีการเรียนเกี่ยวกับวิชาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนพรีคลินิกนะครับผมแล้วก็การตรวจวินิจฉัยพิเศษนะครับซึ่งวิชาที่จะเรียนเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ ซี ที สแกนนั่นเองครับโดยพี่ๆเขานะครับผมจะเรียนกับอาจารย์ที่เป็นนักรังสีเทคนิคนะครับแล้วก็อาจารย์แพทย์แล้วก็อาจารย์รังสีแพทย์ด้วยครับสำหรับสาขาเทคนิคการแพทย์นะครับก็จะมีหลักสูตรพิเศษด้วยครับนั่นก็คือหลักสูตร สี่บวกหนึ่ง นั่นเองครับผมเราก็จะเรียนเทคนิคการแพทย์นะผมทั้งหมดสี่ปีจากนั้นเราจะไปต่อบริหารอีกหนึ่งปีน้องๆก็จะได้ปริญญาตรีนะครับผมเทคนิคการแพทย์หนึ่งใบครับแล้วก็จะได้ปริญญาโทนะครับผมหลักสูตรบริหารอีกหนึ่งใบครับผมซึ่งการเรียน สี่บวกหนึ่ง นี้นะครับผมน้องๆก็จะเรียนควบนะครับในการเรียนปตรีเนี่ยมันจะมีวิชาเลือกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องเลือกเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยวิชาเลือกของน้องเนี่ยก็จะเป็นวิชาเลือกในหลักสูตรของการบริหารแทนครับซึ่งพี่เองนะผมก็เรียนหลักสูตรนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับและที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมก็มีสาขาเทคนิคการแพทย์และสาขารังสีเทคนิคนะครับผมเป็นที่แรกของประเทศไทยซึ่งเป็นที่ภูมิใจของพวกเรามากเลยครับสำหรับสาขารังสีเทคนิคนะครับผมตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็มีเปิดสอนอยู่นะครับผมทั้งหมดเนี่ยสิบสองแห่งซึ่งก็จะผลิตนักนักรังสีเทคนิคนะครับผมได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนซึ่งปัจจุบันนี้นะผมความต้องการของนักรังสีเทคนิคเนี่ยก็ยังมีมากนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจนะครับผมรับรองเลือกเรียนสาขานี้นะผมเนื้อหอมแน่นอนครับทั้งสองสาขานะครับในตอนปีหนึ่งนะครับผมพวกพี่เนี่ยก็ยังจะเรียนรวมกันอยู่นะอย่างเช่นวิชารายวิชาพื้นฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์หรือว่าเคมีนะครับผมรวมถึงชีวะด้วยนั่นเองครับน้องๆหลายๆคนนะครับผมยังอาจจะไม่ทราบนะครับผมว่าคณะของเราเนี่ยก็มีการเรียนรายวิชา Anatomy ด้วยนะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากคณะแพทย์นะครับผมเพราะว่าคณะแพทย์เนี่ยเขาจะเรียนเป็น Gross Anatomy ซึ่งก็จะมีการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่จริงๆแต่ของเราเนี่ยไม่ได้ผ่านะครับแต่ว่าเราจะเรียนกับร่างที่ผ่าแล้วนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆนะครับผมชื่อเรียกนะครับแล้วก็ ดูว่าส่วนไหนอยู่อยู่ตรงไหนนะผมการทำงานเบื้องต้นหลักๆ ประมาณนี้ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่ชอบวิชาฟิสิกส์และอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับพี่ว่าสาขารังสีเทคนิคเนี่ยเหมาะกับน้องๆมากๆเลยนะเพราะว่าน้องๆอาจจะได้เรียนวิชาฟิสิกส์นะครับผมมากกว่าพวกพี่ที่เรียนเทคนิคการแพทย์ด้วยครับในช่วงปี สอง ปีสามนะครับผมน้องๆก็จะได้เริ่มเรียนวิชาเลือกกันแล้วนะครับผมซึ่งก็มีวิชาเลือกหลาย ๆ วิชาที่น่าสนใจเลยนะครับอีกวิชาหนึ่งที่พี่แอบชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือวิชานิติวิทยาศาสตร์นะครับผมน้องๆเนี่ยก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนนะครับผมดูว่าสารเคมีตัวไหนนะผมที่ทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรนะผมถ้าน้องคนไหนเนี่ยชอบเกี่ยวกับการเป็นนักสืบเนี่ยวิชานี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวิชาที่น้องๆชอบเหมือนกันนะครับในตอนปีสามนะครับผมน้องๆที่เรียนสาขาเทคนิคการแพทย์นะครับก็จะได้เรียนการตรวจเลือดต้องมีการฝึกเจาะเลือดด้วยเรียนการตรวจอุจจาระปัสสาวะรวมถึงการตรวจอสุจิของเพื่อนๆด้วยครับแต่น้องๆผู้ชายไม่ต้องอายไปนะครับผมเพราะว่าการที่เราเรียนเนี่ยตอนที่เราเก็บอสุจิไปให้เพื่อนหรือว่าสเปิร์มเนี่ยเพื่อนๆเรานะครับผมจะไม่รู้ว่าเป็นสเปิร์มของใครนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะเรียนสิ่งส่งตรวจที่มีความผิดปกตินะครับซึ่งสิ่งส่งตรวจเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เขาจะจัดเตรียมและหามาให้เราครับผมน้องๆหลายคนเนี่ยก็เริ่มที่จะอึ๋ยกันแล้วใช่ไหมครับผมที่เราต้องมาเรียนในการตรวจอุจจาระปัสสาวะแล้วก็สเปิร์มของเพื่อนๆเนี่ยแต่ว่าพอพี่ได้เข้าไปเรียนเองจริงแล้วนะครับผมพี่ก็เริ่มรู้สึกว่าการที่เราได้เริ่มเรียนการตรวจสิ่งส่งตรวจเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่นักเทคนิคการแพทย์ได้ทำนะผมแล้วก็เป็นการช่วยเหลือคนไข้ช่วยเหลือผู้อื่นอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันครับผมทำให้เขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น และก็หายจากโรคที่เขาเป็นนั่นเองครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าเทคนิคการแพทย์เนี่ยเมื่อเข้ามาเรียนแล้วนะครับจะต้องมีการฝึกเจาะเลือดด้วย ซึ่งการเรียนการสอนของที่นี่นะครับผมเขาก็จะมีการให้น้องๆเนี่ยฝึกเจาะแขนเทียมก่อน ซึ่งก็จะมี texture แล้วก็เส้นเลือดนะครับผมที่เหมือนกับแขนคนจริงๆเลยพอน้องๆเนี่ยรู้กระบวนการสามารถทำขั้นตอนได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับอาจารย์เนี่ยก็จะให้น้องๆนะครับไปเจาะแขนเพื่อนนั่นเองครับผมซึ่งน้องๆไม่ต้องกลัวไปนะครับเพราะว่าทุกๆขั้นตอนเนี่ยอาจารย์ก็จะคอยดูเราอย่างใกล้ชิดนะครับผมโดยส่วนตัวพี่นะครับตอนที่พี่เจาะครั้งแรกเนี่ยก็กล้าๆกลัวๆนะครับผมยังดูเส้นเลือดไม่ได้เลย แต่ว่าอาจารย์นะครับผมเขาก็คอยให้คำแนะนำนะผมคอยบอกเราอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับเทคนิคการแพทย์นะครับผมก็เป็นสาขาวิชาที่ทำแลบเยอะมาก ถ้าน้องๆคนไหนนะครับผมชอบการทำแลบเนี่ยสาขาเนี้ยน่าจะตอบโจทย์น้องๆนะครับซึ่งการเรียนแลบจริงๆนะครับผมมันก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือเพียงอย่างเดียวนะครับผมพอพี่มาเรียนจริงๆเนี่ยพี่ถึงรู้ว่าเราเนี่ยได้เรียนการบริหารจัดการการ manage ทีมนะครับผมเพื่อที่จะให้เราเนี่ยทำแลบนะครับผมจบทันในเวลาที่เราเรียนครับผมถ้าเกิดน้องๆเนี่ยบริหารจัดการไม่ดีนะครับผมน้องๆก็ต้องทำแลบล่วงเวลาไปนะผมก็จะแอบเหนื่อยนิดนึงนะอีกสิ่งหนึ่งที่พี่เข้ามาเรียนและพี่เพิ่งรู้นะครับผมนั่นก็คือการตรวจแบคทีเรียครับผมน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจนะผมว่าการเรียนเทคนิคการแพทย์เนี่ยเป็นการเรียนเพื่อที่จะตรวจเลือดไปอย่างเดียวเท่านั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับในรายวิชาที่เราเข้ามาเรียนเนี่ยมีการตรวจแบคทีเรียที่เยอะมากเพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการติดเชื้อนะครับผมที่เยอะมากเช่นเดียวกันครับเราก็เลยต้องเรียนไปเพื่อที่จะไปตรวจนะครับผมแล้วก็บอกคุณหมอครับผมว่าคนไข้เนี่ยติดเชื้ออะไรนั่นเองครับเทคนิคการแพทย์นะครับผมยังจะต้องมีการทำการเลี้ยงแบคทีเรียนะครับผมซึ่งศัพท์เทคนิคเนี่ยเราจะเรียกว่าการ culture เชื้อนะครับพอน้องๆได้เชื้อแบคทีเรียมาแล้วเนี่ยจากการ culture นะครับผมก็จะเอาไปลง biochem ต่อหลายๆคนงงใช่ไหมครับว่า biochem คืออะไร biochem ก็คือเป็นสารเคมีครับผมที่เราจะรู้ว่า แบคทีเรียตัวนั้นเป็นแบคทีเรียชนิดไหนมีสปีชีส์อะไรและใช้ยาอะไรในการรักษาครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับผมถามพี่เข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าถ้าเกิดกลัวเข็มกลัวเลือดเนี่ยสามารถที่จะเรียนสาขานี้ได้ไหมพี่ขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าน้องๆสามารถเรียนได้นะครับผมตัวพี่เองก็มีเพื่อนอยู่คนนึงนะครับที่เขากลัวเข็มกลัวเลือดเหมือนกันตอนเจาะเลือดครั้งแรกเนี่ยโหเขาล้มตึงลงไปเลยน้องแต่พอได้เรียนมาเรื่อยๆนะผมขึ้นปีสามมาขึ้นปีสี่มาแล้วก็ฝึกงานมานะครับเพื่อนของพี่คนนั้นนะเขาเจาะเลือดเก่งมากเลยครับ และในตอนปีสามนะครับผมน้องๆก็จะได้เข้าพิธีมอบเสื้อกาวครับก็เป็นเสื้อกาวที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองครับผมซึ่งเสื้อกาวของทั้งสองสาขานะครับผมก็จะมีความแตกต่างกันครับถ้าเป็นของสาขาเทคนิคการแพทย์เนี่ยความแตกต่างก็คือเราจะมีแถบสีแดงนะครับผมตรงกระเป๋าตรงนี้นะครับเราก็จะมีตาคณะนะผมปักอยู่ที่หน้าอกทางด้านซ้ายแล้วเราก็จะมีชื่อนะครับผมกับชื่อคณะของเรานะครับผมปักอยู่ที่หน้าอกทางด้านขวานั่นเองครับส่วนเสื้อของพี่ๆสาขารังสีเทคนิคเนี่ยรอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะไปหยิบมาให้ดูครับและนี่ก็คือเสื้อของพี่ๆสาขารังสีเทคนิคนะครับผมความแตกต่างกับของสาขาพี่เนี่ยก็คือพี่ๆเขาอ่ะจะไม่มีแถบแดงนะครับอยู่ที่กระเป๋าหน้าอกทางด้านซ้ายนะครับผมเขาจะปักเป็นตารังสีนะครับผมแล้วก็ปักเป็นคำว่า อาร์ ที MU นะครับทางด้านหน้าอกขวานะครับผมก็จะปักเป็นตาคณะแทนครับเสื้อกาวของพวกพี่นี้นะครับผมก็เปรียบเสมือนกับชุดนักศึกษาอีกชุดหนึ่งเลยนะถ้าเกิดน้องๆเข้าคณะไปเมื่อไหร่นะครับผมน้องสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าน้องอาจจะใส่เสื้อกาวหรือว่าจะใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนนะครับแต่ถ้าเกิดน้องๆออกไปโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะครับผมทางคณะนะครับผมจะแนะนำให้น้องๆใส่เสื้อกาวแทนนะครับส่วนในสาขารังสีเทคนิคนะครับผมเมื่อน้องๆไปฝึกงานแล้วนะครับการทำงานของรังสีเทคนิคเนี่ยเขาจะมีการดีลกับผู้ป่วยเป็นหลักการจัดท่าทางของผู้ป่วยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาหญิงของสาขารังสีเทคนิคนะครับผมเมื่อไปฝึกงานเนี่ยจะได้รับการอนุโลมนะครับผมให้ใส่เป็นกางเกงได้แทนกระโปรงได้ครับสำหรับอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับผมที่สำคัญต่อนักเทคนิคการแพทย์มากๆเลยนั่นก็คือกล้องจุลทรรศน์นั่นเองครับกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเปรียบเสมือนอวัยวะส่วนที่สามสิบสามของเราเลยนะเพราะจะเป็นอุปกรณ์นะครับผมที่ทำให้เราอะเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับผมได้ชัดเจนมากกว่าวิชาชีพอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบคทีเรียเชื้อราต่างๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบอกได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาติดเชื้ออะไรมาครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่น้องๆปีหนึ่งทุกคนต้องฝึกเลยนะครับก็คือการดูกล้องจุลทรรศน์สองตานั่นเองครับผมวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะครับว่าน้องดูกล้องตาเดียวอยู่หรือว่าดูกล้องจุลทรรศน์ด้วยสองตาอยู่นะครับก็คือการหลับตาซ้ายขวาครับถ้าเกิดภาพยังคงอยู่เนี่ยแสดงว่าน้องอ่ะดูกล้องสองตาได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดน้องหลับตาและภาพหายไปอ่ะครับผมนั่นแสดงว่าน้องอ่ะกำลังดูกล้องตาเดียวอยู่การดูกล้องจุลทรรศน์ด้วยสองตานะครับผมก็มีข้อดีนะครับก็คือการช่วย save สายตาน้องๆนั่นเองครับผมถ้าเกิดน้องๆดูกล้องสองตาได้เนี่ยก็จะทำให้น้องทำงานในวิชาชีพนี้เนี่ยอย่างมีความสุขและก็มีสุขภาพตาที่ดีด้วยครับและในทุกๆปีนะครับเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมนั่นก็คือกีฬาก้าวกล้องนั่นเองซึ่งกล้องนี้นะครับผมหมายถึงกล้องจุลทรรศน์นั่นเองครับผมอีกชื่อหนึ่งของกีฬานี้นะครับก็คือกีฬาสหเวชสัมพันธ์นั่นเองครับผมเป็นการรวมคณะเทคนิคการแพทย์นะครับผมของแต่ละสถาบันนะครับมาแข่งกีฬาร่วมกันมาจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับผมสำหรับพี่นะครับผมพี่ก็ได้ตำแหน่งดาวเด่นนะครับผมอันดับสองมาครองนะครับโดยการประกวดเต้นนั่นเองครับผม เป็นเต้นแบบนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมที่น้องๆปีหนึ่งจะได้รับนะครับผมอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็คือกิจกรรมรับน้องครับซึ่งพวกพี่ๆนะผมก็ตั้งใจนะครับผมที่จะจัดกิจกรรมให้กับน้องๆเลยนะครับชื่อกิจกรรมก็มีชื่อว่าเปิดกล้องส่องรังสีนั่นเองครับผมซึ่งก็เหมือนกับคณะอื่นๆใช่ไหมล่ะครับที่จะมีกิจกรรมรับน้องแต่คณะนี้จะพิเศษอยู่หน่อยอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือจะมีกิจกรรมอีกอีกกิจกรรมหนึ่งอ่ะก็คือกิจกรรมรับน้องอาจารย์นั่นเองครับผมเป็นการจัดกิจกรรมให้น้องๆโดยอาจารย์เลยนะครับซึ่งเนื้อหาข้างในภายในกิจกรรมอะครับผมก็จะเป็นการที่น้องๆเนี่ยให้มารู้ตัวนะครับผมทำความรู้จักกันนะครับผมแล้วก็รู้แนวทางการใช้ชีวิตในรั้วของมหาวิทยาลัยมหิดลต่อไปครับและอาจารย์ส่วนใหญ่ในคณะของพี่นะครับก็จะเรียกแทนตัวเองว่าพี่เพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่ในคณะเทคนิคการแพทย์นะครับผมจบจากคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลเองเลยนะครับถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะมีอายุที่อาวุโสขนาดไหนก็ตามแต่นะครับเขาก็เรียกแทนตัวเองว่าพี่ครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่าเราเป็นนักศึกษาเราก็ต้องเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์อยู่ดีครับในส่วนของสาขาเทคนิคการแพทย์นะครับจะมีธรรมเนียมปฏิบัตินั่นก็คือการเปิดสายรหัสแบบใหญ่นะครับผมโดยจะมีการรวมกันนะครับผมของพี่ปีสี่ปีสามปีสองปีหนึ่งนะครับมาทำกิจกรรมรวมกันแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันที่ เอ็ม แอล ซี นั่นเองครับสำหรับตึกคณะของพี่นะก็จะมีความโดดเด่นมากเลยนะผมอาจจะบอกว่ามากที่สุดในศาลายาเลยก็ได้นะผมเพราะว่าสีของคณะพี่เนี่ยไม่เหมือนกับสีตึกที่คณะไหนนะครับนั่นก็คือสีตึกฟ้าเหลืองนั่นเองน้องๆลองไปศาลายาดูนะครับแล้วดูว่าตึกฟ้าเหลืองอยู่ตึกไหนนั่นแหละครับผมตึกของคณะเทคนิคการแพทย์นั่นเองครับและเมื่อน้องๆนะครับผมเดินเข้าไปในคณะของพี่นะครับสิ่งแรกที่น้องจะเจอเลยนั่นก็คือ เปียโนนั่นเองครับผมเป็นเปียโนนะครับที่ใครๆก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะครับแต่ว่าคนที่พี่เห็นว่ามาเล่นบ่อยมากที่สุดเลยเนี่ยก็คืออาจารย์ปู่เองนะครับผมก็เป็นอาจารย์ที่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะคอยมานั่งเล่นตอนเย็นๆนะผมแก้เครียดให้กับพวกเราด้วยครับสำหรับการเรียนการสอนในคณะเทคนิคการแพทย์นะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผมแต่ว่าสื่อการเรียนการสอนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้น้องๆนะผมเข้าใจคำศัพท์เฉพาะทางนะครับผมเพื่อที่ใช้ในการสื่อสารในสหวิชาชีพได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับอีกทั้งนะครับผมการที่น้องๆเนี่ยรู้ศัพท์เฉพาะทางหรือศัพท์เทคนิคต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้น้องๆอ่ะสามารถที่จะสืบหาข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมีฐานข้อมูลมากกว่าภาษาไทยอย่างมากครับในตอนปีสามนะครับจะมีวิชาหนึ่งนะครับผมที่หินสำหรับพี่มากๆเลยนั่นก็คือวิชา Journal Club นั่นเองครับผมเป็นรายวิชานะครับผมที่จะให้น้องๆเนี่ยไปสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับผมซึ่งงานวิจัยเนี่ยก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะทำความเข้าใจกับมันครับผมมาทำ Presentation นะครับผมแล้วก็มานำเสนอเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษครับเป้าประสงค์ของรายวิชานี้นะครับก็เพื่อที่จะให้น้องๆนะครับผมมีความเป็นสากลมีศักยภาพนะผมในการสื่อสารทางด้านภาษาอังกฤษในระดับสากลและในเชิงวิชาการด้วยครับจบวิชา Journal ไปแล้วใช่ไหมครับผมอีกวิชาหนึ่งที่หินมากๆเลยน้องๆเนี่ยจะเจอตอนปีสี่นะครับนั่นก็คือการทำวิจัยจบนั่นเองครับผมซึ่งการทำวิจัยจบเนี่ยจะแตกต่างจากการทำ Journal นะครับการทำ Journal เนี่ยน้องไปหา research มาและอธิบายเพื่อนใช่ไหมแต่การทำวิจัยจบเนี่ยน้องจะต้องวิจัยเองนะครับผมแล้วก็ทำ PowerPoint นะครับผม present ให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็ต้อง present เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะซึ่งกระบวนการการเรียนรู้นะครับผมก็คืออ่าการจบมาเทคนิคการแพทย์เนี่ยบางคนเนี่ยเขา อาจจะไม่ได้ชอบการทำงานเทคนิคการแพทย์จริงๆนะครับอาจจะไปทางสายงานวิจัย วิชานี้เนี่ยก็ที่จะสอนให้นักเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมเรียนรู้ได้อย่างครบวงจรครับผมซึ่งก็มีกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย ถ้าน้องเข้ามาเนี่ยรับรองว่าได้เรียนรู้อย่างเต็มที่แน่ๆเลยครับเมื่อน้องจบแล้วนะครับผมไปทำงานนะครับผมน้องๆก็จะมีคำนำหน้าชื่อนะครับผมเป็นทนพนั่นก็คือเทคนิคการแพทย์นั่นเองครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นน้องๆผู้หญิงนะครับผมก็จะมีคำนำหน้าเป็นทนพยครับก็คือเทคนิคการแพทย์หญิงนั่นเองครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเรียนรังสีเทคนิคเนี่ยแล้วจะเป็นหมันหรือเปล่าพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปค่อนข้างได้ยากมากเลยครับผมเพราะว่าตอนที่น้องเนี่ยทำงานนะครับผมและน้องดิวกับรังสีเนี่ยรังสีเนี่ยผมจะถูกส่งให้กับผู้รับบริการนะครับส่วนน้องๆอาจจะนั่งอยู่ในห้องควบคุม ซึ่งก็จะมีการป้องกันรังสีเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับผมอีกทั้งนะครับผมในรายวิชาที่ของภาควิชารังสีเทคนิคนะครับเขาก็จะมีการสอนน้องๆนะครับผมเกี่ยวกับอันตรายที่เกิดขึ้นจากรังสีนะครับเราก็จะเรียกกันว่า radiation protection นั่นเองครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คณะเนี่ยจะให้น้องๆก็คือเครื่องตรวจวัดปริมาณรังสีอันนี้นั่นเองครับซึ่งเครื่องนี้นะครับผมก็จะติดไว้ที่ตัวน้องๆเลยแบบนี้ครับตลอดระยะเวลาที่น้องทำงานคู่กับรังสีนะผมเครื่องนี้ก็จะต้องอยู่กับน้องด้วยตลอดนะครับและเครื่องนี้เนี่ยก็จะถูกส่งไปตรวจในทุกๆเดือน ถ้าเกิดปริมาณรังสีในเครื่องนี้เนี่ยมีค่าเกินที่กำหนดนะครับผมก็จะให้น้องๆเนี่ยพักฝึกงานไป หรือว่าไม่ทำงานคู่กับรังสีมากจนเกินไปนะครับเพื่อสุขภาพของน้องๆและก็อันตรายที่น้องๆจะได้รับจากรังสีนั่นเองครับผมในตอนปีสองนะครับผมสำหรับสาขารังสีเทคนิคนะครับน้องๆจะได้เข้าไปทำแลบนะครับผมโดยการฉายรังสีจริง ๆ กับหุ่นนั่นเองครับผมในตอนปีสามนะครับผมน้องที่จะเลือกเรียนสาขารังสีเทคนิคนะครับน้องๆก็จะได้เรียนในรายวิชา Diagnostic Radiographic Technique นั่นเองครับผมเป็นการเรียนการจัดท่านะครับผมการให้ปริมาณรังสีในการถ่ายภาพรังสี รวมถึงการตรวจวัดคุณภาพภาพถ่ายรังสีที่น้องถ่ายมานะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมแล้วก็เรียนไปเพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับผมเพื่อที่จะไปฝึกงานในตอนปี สาม ของรังสีเทคนิคนั่นเองครับซึ่งสำหรับสาขารังสีเทคนิคนะครับผมก็จะเริ่มฝึกงานตั้งแต่ปี สาม เทอมหนึ่งเลยนั่นเองครับโดยจะมีการฝึกงานในภาคของรังสีวินิจฉัยทั่วไปรังสีวินิจฉัยพิเศษเวชศาสตร์นิวเคลียร์รังสีรักษานั่นเองครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะฝึกงานทั้งหมดรอบละ สอง เดือนนั่นเองครับส่วนในสาขาเทคนิคการแพทย์นะครับผมเราจะฝึกงานทั้งหมดอ่ะสามเดือนด้วยกันนะครับผมรอบเดียวเลยตอนปีสี่นะครับซึ่งตอนนี้พี่ก็กำลังฝึกงานอยู่นะครับผมเราก็จะแบ่งเป็นภาควิชาต่างๆนะครับจะเป็นภาคของ immuno นะครับผมเคมีคลินิกนะครับผมการเจาะเลือดนะครับผม blood bank นะครับผมแล้วก็ hemato นั่นเองครับ section ที่พี่ตื่นเต้นมากที่สุดเลยก็คือการเจาะเลือดนะครับตอนที่ไปฝึกตอนนั้นนะผมพี่เจาะใครไม่ได้เลยนะน้องแล้วก็แบบโอ้ fail มากแต่พอไปฝึกกับคนไข้จริงๆเนี่ยคนไข้อะเขาจะเส้นชัดกว่าเพื่อนเรานะแล้วก็คนไข้ก็จะน่ารักมากๆเลยครับผมถ้าเกิดเราเจาะไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่โกรธเรานะครับผมเขาก็จะให้เราเจาะนะครับผมในตอนปีหนึ่งนะครับผมอีกรายวิชาที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือวิชา Transformative นั่นเองครับผมเป็นวิชานะครับผมที่น้องๆอาจจะได้เรียนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับผมการเรียนรู้ soft skill ต่างๆนะครับผมการเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับซึ่งในวิชาชีพของเทคนิคการแพทย์และก็รังสีเทคนิคเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้นะครับผมจะต้องทำงานร่วมกับสหวิชาชีพอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหมอเภสัชหรือว่าพยาบาลนั่นเองครับสำหรับน้องๆที่ฟังมาถึงข้อนี้แล้วนะครับกำลังสนใจคณะพี่อยู่หรือเปล่า คณะของพี่นะครับผมก็จะมีค่ายจัดขึ้นทุกปีนะครับเป็นค่ายสำหรับน้องๆมปลายเนาะเป็นค่ายที่มีชื่อว่าค่าย X-Scope นั่นเองครับผมเป็นค่ายที่รับน้องๆมปลายนะครับเข้ามาศึกษานะครับผมมาดูว่าสิ่งที่น้องจะเข้ามาศึกษาเนี่ยน้องเข้ามาเรียนเนี่ยตรงกับความต้องการของน้องๆหรือเปล่า ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพาะเชื้อแบคทีเรียนะครับผมการตรวจหาว่าเชื้อแบคทีเรียที่น้องได้เนี่ยเป็นเชื้ออะไร แล้วก็มีการฉายภาพรังสีล้างภาพรังสีให้น้องๆทดลองทำด้วยนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนสนใจอย่าลืมนะครับผมติดตามข่าวสารดีๆของค่าย X-Scope ให้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีเพื่อนพี่หลายๆคนนะผมแล้วก็น้องๆน้องพี่หลายๆคนเนี่ยเขามาค่ายนี้นะครับแล้วก็สอบติดนะครับผมคณะเทคนิคการแพทย์ด้วยนะครับมาเป็นน้องพี่ให้ได้นะครับ